バディファイトハンドレッド、ついに闇外道との最終決戦だ。究極進化したバディが登場。みんなのデッキも進化させようぜ。ミカドエボリューション大好評発売中。ブシロード。
バディファイトハンドレッド、俺様はタイガー。闇外道の生み出した裏格王の力見せてやるよ。さあ決戦の時だ。決戦裏格王大好評発売中。ブシロード。
ถ้าไม่ผนึกยามิเกโดเอาไว้ โลกใบนี้ก็จะไร้อนาคต
แล้วก็จะช่วยโนโบรุรุ่นพี่มากาสึรุ่นพี่อามาโนะซึสึเคบุระรุ่นพี่โทโรโรคิปูเทนบุ แล้วก็ อิคาซึจิไม่ได้เลย
แม้ท้องฟ้าจะดูมืดมิด
แต่พวกเรายังมีความหวัง
ใช่แล้วล่ะ เพราะว่าพวกเรา ยังมีบัดดี้ไฟอยู่
ยังมีบัดดี้ไฟอยู่
ถ้าอยากไปต่อก็ต้องสู้กับนายก่อนอย่างนั้นเหรอ
โบราณว่าเอาไว้ว่าชะตาของผู้พ่ายแพ้ก็คือต้องกลายเป็นหิน
ที่จะเป็นหินน่ะมันนายกี้
เออสิ
ดูการ์ตูนฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงได้ที่
เครื่องฉันกำลังร้อนเลย
anime i
แปลว่าจะไม่ถอยสินะ
com
มาถึงนี่แล้วใครจะไปถอยให้โง่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็มาเริ่มกันเลยเขตแดนแห่งความมืดทำงาน
เฮ้มก็ขอบคุณเพื่อนนะครับผมที่ตาม <laughs> ก็ขอบคุณเพื่อนนะครับผมที่ตาม anime i dot com ของเราเนี่ย Buddyfight ร้อยเรื่องนี้นะครับผมอนุญาตให้อัพได้ในวันที่ สิบเก้า นะครับ ก็ขอให้ชมให้สนุกนะครับเฮ้ม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่ตามเว็บ anime i dot com ของเรานะฮะ Buddyfight ฮันเดรเรื่องนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์ของทางเด็กนะครับผมก็อย่าลืมอุดหนุนลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ
ศึกของราชันเขาดูเดือดขึ้นเรื่อยๆและในคู่ต่อไป เป็นคิวของสองคนนี้ค่ะ นักสู้โทโดโรคิเกนมะปะทะนักสู้นักล่าร้อยอสูร
แก๊งซิ่งสมัยนี้มันต้องดูดีไว้ก่อน ลูมิไนส์ทะเลเพลิงโลกัน มาเจอกันหน่อย
มังกรแห่งบรรพกาลจงลืมตาตื่นแล้วนำหายนะมาสู่โลก ประการอมตะสมบูรณ์แบบไร้ที่ติลูมิไนส์มังกรเพลิงกัมปนา
บัดดี้ไฟท์
Raise the flag
Raise the flag
เอ็นชันวากี้
เอ็นชันเวิลด์
นักสู้โทโดโรคิเกนมะจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
ฮัลโหล ฮัลโหลกาจัง เป็นไง พอจะเป็นไปได้ไหม
คิดว่าข้าเป็นใครไม่ทราบ ข้าเป็นถึงจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่แห่งเขาวงกตมรณะ จอมมารแก๊กหน้าเชียวนะจะบอกให้ที่ให้ข้าอยู่นี่เพื่อเปลี่ยนเส้นทางในเขาวงกตกลับเป็นเหมือนเดิมเนี่ย ดูแล้วเจ้ายามิเกโดมันยังไม่รู้ตัวหรอก
ไม่ต้องโม้ให้มาก รีบๆลงมือเข้าเถอะ ตอนนี้พวกเราไม่มีเวลาแล้วนะ
อ่าโทษทีโทษทีเขาวงกตเอ๋ยเฮ้ย จงหวนคืนสู่สภาพเดิมของเจ้า
ฝีมือใคร ใครที่มันกล้ามาเปลี่ยนเขาวงกตของข้า
เยี่ยมตอนนี้รู้เส้นทางที่สั้นที่สุดสำหรับทุกคนแล้วบองชู
เฮ้อ เป็นจังไหนบ้างเนาะได้ผลหรือเปล่า
โอ้ได้ผลสุดๆเลยกาจังไม่เสียชื่อบัดดี้ของฉัน
อันนั้นเหรอ พวกแมลงวันที่ชอบมาขวางหูขวางตา กลายเป็นหินไปได้แล้ว
เขาวงกตกลับสู่สภาพเดิมแล้วล่ะ
สัญญาณมือถือก็กลับมาแล้วล่ะโย
แบบนี้ไปที่โรงเรียนไอโบกาคุเอ็นได้แน่
พอเส้นทางกลับมาเหมือนเดิมก็คลาดกับคนอื่นเฉยเลยไปอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย
รอประเดี๋ยวก่อน
อ๋อ
ต้องขออภัย อันตัวข้ามีบ้านเกิดเมืองนอนคือฮีโร่เวิลด์แท้คือชิกามิเนะชื่อนั้นคือมุคุโระเป็นเพียงชายพเนจรผู้ไม่เคยลงหลักปักฐานที่ไหน
ฉันเคยได้ยินเรื่องราวของเธออยู่นะ
วันนี้ที่ข้าดันด้นมาถึงที่นี่ ก็เพราะมีเรื่องอยากจะถามท่านอาจารย์ ไม่ทราบว่ารู้จักฮีโร่ที่ชื่อกัปตันแอนเซอร์บ้างไหม
ตอนศึกของราชันเพลิงเบิร์นโนวาปะทะเวนอมโนวา
บัดดี้คอไปช่องกลาง ราชันเพลิงสีขาวด้านมืดเวนอมโนวา
ราชันเผ่าด้านมืดลงสนามมาอย่างไวค่ะ ขอใช้ทาโกสโคป check and check ราชันเพลิงสีขาวด้านมืด เวนอมโนวาเผ่าจิตเดือดดานไซส์สาม power เก้าพัน defense หกพัน มีสาม critical มี skill penetrate และ life link รวมถึง skill อีกหนึ่งอย่างค่ะ
เวนอมโนวาโจมตีใส่ fighter มัดราชันเพลิงพิฆาต
ทำไปสาม damage แล้วจบ turn ค่ะ
ลูกพี่
เป็นหมัดที่ใช้ได้เลยนี่ กัปตันแอนเซอร์งั้นเหรอ เอเอคือเอเอเอคือคือว่า
จะบอกว่าไม่รู้จักอย่างนั้นเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะ แน่นอนว่าฉันรู้จักก็เขาเป็นฮีโร่คนดังที่เคยสร้างผลงานไว้บนโลกมากมายนี่นะ
ไม่ใช่แค่บนโลกในฮีโร่เวิลด์เขาก็ถูกยกย่องเป็นยอดฮีโร่เหมือนกัน
จ่ายสอง gauge แล้ว call ไปช่องซ้ายจักรพรรดิมังกรจอมทำลายแชมเปี้ยนลอร์ดได้เวลาทำลายล้างแล้ววันนี้ call ไปช่องขวา ดราก้อนคิดริกกี้
ได้เวลาออกโรงแล้วกี้
แชมเปี้ยนลอร์ด ซัดเวนอมโนวาให้ร่วงว่าไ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 ง
skill ของเวนอมโนวาทำงาน จ่ายสอง gauge เพื่อไม่ให้ออกจากสนาม
ว่าไงนะ
เวนอมโนวาไม่มีวันตาย
สังั้น ฉันจะซัดจนกว่าจะตาย double attack ของแชมเปี้ยนลอร์ดอัดเข้าไป
ในอดีตมีสงครามที่ทำให้ฮีโร่เวิลด์เกือบต้องล่มสลาย และคนที่กู้วิกฤตนั้นได้สำเร็จก็คือกัปตันแอนเซอร์ ข้าอยากจะเป็นแบบเขา เขาเป็นคนที่ข้าชื่นชมมาโดยตลอด แต่ว่า มันเป็นแค่คำอธิษฐานโง่ๆนั่นก็เพราะข้าเป็น Dark Hero ต่อให้จัดการคนชั่วไปแค่ไหน
นี่แน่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 
ก็ไม่สามารถก้าวออกมาจากเงามืดของตัวเองได้
นี่แน่นี่แน่
เกราะทลายสวรรค์มาสุระโอ
อ่อนหัดอ่อนหัดอ่อนหัด
skill ของเวนอมโนวาทำงาน ขอแค่จ่ายสอง gauge จะคืนชีพสักกี่ครั้งก็ได้ค่ะ นี่มันกำแพงยักษ์ที่ไม่มีวันพังชัดๆเลย
เฮ้ยชักจะไม่ตลกซะแล้วฮะ
ไม่ว่าจะมาสักกี่คนก็เอาชนะเวนอมโนวาของฉันไม่ได้หรอกไม่มีทาง
พวกเราจะเอาชนะให้ดูเองกี้
คนที่ไร้พลังน่ะหายไปซะ
แก
Draw Charge and Roll Yeah!
ก็แค่รอเฉยๆเองทำไมต้องตะโกนด้วยกี้
นักสู้โทโดโรคิเพิ่มพลังชีวิต gauge และการ์ดบนมือด้วยเวทมนต์
Call เพลิงลุกโชน Burning Right Bruder ไปช่องขวา ศูนย์องศาสมบูรณ์บริษัท Left Bruder ไปช่องซ้าย เสร็จสิ้น เวนอมโนวากระบวนทัพมังกรเพลิงน้ำแข็ง skill ของบริษัท Left Bruder คุกน้ำแข็งนรก ลด defense ของ monster อีกฝ่ายลง ห้าพัน skill ของ Burning Right Bruder คลื่นเพลิงทำลายล้างทำลาย monster ทุกใบที่ defense ไม่เกิน สองพัน
ลิกกี้ทำลาย life link ของฉันให้ที
ลิงคัด
แบบนี้พ่อไม่ปลื้มเลยฮะ
นี่ ไม่ไหวเหมือนกัน
โธ่หนึ่ง damage จาก life link ของเรกกี้
ลูกพี่ขอโทษด้วยจริงๆนะกี้
จะบ้าเหรอพวกนายน่ะสุดยอดที่สุดแล้ว
ลูกพี่
พวกแกเอาชนะฉันไม่ได้หรอกเพราะว่าเวนอมโนวาน่ะไร้เทียมทาน
ถ้าอยากละเมอก็ไปนอนก่อนไป ร่ายดราก้อนชิลโล่แห่งพลังลูกผู้ชาย
ป้องกันไว้ได้
ถ้าผนึกยามิเกโดได้ต่อให้เป็น Dark Hero ทุกคนก็คงชื่นชมแต่ว่ามันติดปัญหาอยู่ข้อหนึ่ง คือผู้ที่จะผนึกยามิเกโดได้จะต้องเป็นราชันเขาจากแต่ละ world เท่านั้นนะนะ
จ่ายพลังชีวิตสองหน่วยร่ายวัฏจักรมังกร
นักสู้นักล่าร้อยอสูรเพิ่มขึ้นมารวดเดียวสี่ gauge ค่ะ
จ่ายสาม gauge แล้ว call ไปช่องซ้าย ราชันผู้พิชิตแห่งวงแหวนสวรรค์แก๊งเดอะคิง
จะซัดให้น่วมไปเลย
โอ้โห เป้าหมายคือเวนอมโนวาที่ช่องกลาง
Imperial Bullet ยา
ไรดราก้อนชิลโล่แห่งพลังลูกผู้ชาย
งั้นเก็บแกก่อนก็ได้
นักสู้นักล่าร้อยอสูรไม่สามารถทำลายเวนอมโนวาที่มี defense หกพันเลยทำลายบิสซาเลฟบูเดแทนและจบ turn ค่ะ
สำหรับข้าแล้วนี่เป็นโอกาสทองที่จะปล่อยหลุดมือไปไม่ได้ข้าออกตามหาลูกแก้วที่เป็นสัญลักษณ์ของราชันเขาแล้วก็ได้พยายามขอจากทุกคนดีๆแล้ว น่าเสียดายที่ไม่มีใครยอมยกให้ข้าสักคน เดิมทีราชันเขาคือยอด monster ที่เทพอัศวินเกราะเหล็กดิวนามิสได้คัดเลือกมาจาก world แต่ละแห่ง คาตานะ Magic Dungeon Ancient Dragon Star Dragon Legend และ Danger World แต่ทำไมกลายเป็นว่า Hero World ไม่ได้รับเลือกล่ะ ไม่คิดว่ามันแปลกบ้างเหรอหน้าที่หลักของฮีโร่มันควรเป็นการช่วยเหลือคนสิจริงๆน่าจะถูกเลือกเป็น world แรกด้วยซ้ำนะ
นักสู้โทโดโรคิใช้ตำนานราชันมังกรเพิ่มพลังชีวิตและ gauge เป็นครั้งที่สามค่ะและยังไม่หมด call บิซาร์ดเลฟบูเดอร์ไปช่องซ้ายอีกครั้ง skill คู่ของบูเดอร์ทั้งสองใบทำงานแก๊งเดอะคิงไม่น่าจะรอดค่ะ
ฉันเองก็ไม่รอดแล้วเนี่ยขอตัวก่อนนะลูกพี่
ไม่ต้องเป็นห่วงขอสัญญาว่าจะล้างแค้นให้นายเอง
ไม่มีทางสลบ จงคุกเข่าลงตรงหน้าเวนอมโนวาซะเถอะ
นักสู้โทโดโรคิพูดถูกแล้วล่ะค่ะเวนอมโนวามีสาม critical ถ้าโจมตีสำเร็จพลังชีวิตจะเป็นศูนย์จบเกมแน่ๆเลยล่ะค่ะ
ลูกพี่
เจ็บดีใช้ได้แต่ว่าฉันไม่ยอมกลายเป็นหินอยู่ตรงนี้หรอกนะ
การ์ดนั่นมัน
โอ้ จ่ายสาม gauge แล้ว call ไปช่องกลาง ราชันเพลิงสี่เขาเบอร์โนวา เมื่อพลังชีวิตฉันเหลือศูนย์ สามารถทิ้งทุกอย่างบนมือแล้ว call เบอร์โนวาลงสนามพร้อมพลังชีวิตหนึ่งหน่วยได้ยังไงเล่า
แต่ฉันมีพลังชีวิตสิบสองหน่วยส่วนที่ช่องกลางมีเวนอมโนวาฟื้นขึ้นมาก็เปล่าประโยชน์อยู่ดี
ข้าได้กลับไปหาข้อมูลเพิ่มที่ Hero World ก็เลยได้รู้บางอย่างที่น่าสนใจ อันที่จริง Hero World เองก็ได้รับเลือกอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าเพราะติดศึกยืดเยื้อที่ World ของตัวเองก็เลยมาร่วมผนึกยามิเกโดไม่ทัน เป็นอะไรที่น่าเสียดายจริงๆ
ถ้าหากเรื่องที่บอกมานั่นเป็นความจริงราชันเขาที่ถูกเลือกจาก Hero World ก็คือ
ถูกต้อง กัปตันแอนเซอร์นั่นเอง
ここで臨時ニュースです。都内近郊で闇外道が暴れている模様です。
好き勝手させねえぞ闇外道。
まさか一人で戦うつもりじゃ
ねえよな、岡田さん。
揃ったな。行くぜバニー。
バディファイトハンドレッドミカドエボリューション。
นักสู้นักล่าร้อยอสูรเข้าสู่ turn ด้วยสถานการณ์เป็นรองอย่างมาก
Draw Charge and Draw ทิ้งมังกรแห่งโชคฟอร์โวกาได้รับเพิ่มสอง gauge
โบราณว่าเอาไว้ว่าไม่เหลือการ์ดบนมือก็เท่ากับแพ้นั่นละ
ฉันจะแสดงให้ดูว่าผู้ติดตามของฉันน่ะเจ๋งแค่ไหน จ่ายสอง gauge เอาผู้ติดตามของราชันเพลิงริกกี้กลับขึ้นมือ
ว่าไงนะ
ขอไปช่องขวา
ฉันก็คือร่างพัฒนาของดราก้อนคิดริกกี้ ผู้ติดตามของราชันเพลิงริกกี้ลงสู่สนามรบแล้วกี้ย่า ลูกพี่ นี่คือพลังฮึด
โอ้
Power ของเบิร์นโนวาเพิ่มขึ้น ห้าพัน ค่ะ
ก็เลยจะมาชิงลูกแก้วราชันเขาจากกัปตันแอนเซอร์ไปอย่างนั้นนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงไป ข้าใช้กำลังทีไร เป็นต้องพลาดทุกที แถมยังทำให้คนอื่นเกลียดขี้หน้าข้าซะอีก
ชิกามิเนะคุง
อันที่จริงข้าก็ชักจะไม่รู้แล้วว่าตัวเองควรทำยังไงต่อเพราะอย่างนั้นแล้ว ข้าก็เลยคิดว่าถ้าได้มาเจอกับกัปตันแอนเซอร์ที่เป็นคนที่ตัวเองเคยชื่นชม ข้าอาจจะรู้ก็ได้ว่า ควรก้าวเดินไปในเส้นทางไหน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอกัปตันแอนเซอร์หรือเปล่า
บุกเข้ามาเลยเบอร์โนวา
แลกบัตรกันหน่อย พลังฮึด
ไม่มีทาง
โดน penetrate ไปสอง damage
เวนอมโนวาเป็นอมตะ
จ่ายสอง gauge คืนชีพให้เวนอมโนวา
มันต้องแบบนี้สิ Double Attack มัดทลายสวรรค์ราชันเพลิง Penetrate
ไม่มีทางหรอก
ฟื้นขึ้นมาอีกแล้วแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังสู้โทโดโรคิไม่เหลือ gauge แล้ว
โอ้ย
ทำลายเวนอมโนวาได้แล้ว รวม lifelink กับ penetrate ทำให้พลังชีวิตเหลือหน่วยเดียวค่ะ
ยอดมากที่ทำลายเวนอมโนวาได้ แต่ว่าก็เอาชนะฉันไม่ได้หรอก
ลืมกันแบบนี้ก็แย่นะสิกี้ ท่านริกกี้จะเป็นคนปิดฉากเองกี้
โบราณว่าไว้ชะตาของฉันถูกกำหนดมาให้แพ้อย่างนั้นเหรอ
Game end. Winner, 百鬼ハンター。
ยอดเยี่ยมจริงๆนักล่าร้อยอสูร โบราณว่าเอาไว้ธรรมะย่อมชนะอธรรมเสมอ ขอฝากที่เหลือด้วยเหล่าราชันเขา
ไม่ไหวไม่ไหวมาฝากกันง่ายๆแบบนี้เลย
แต่ว่าลูกผู้ชายอย่างเราก็ไม่ปฏิเสธหรอกกี้
ของมันแน่อยู่แล้วนะ
เคโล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 
ขุนพลเกโดด้านมืดคนสุดท้ายมารวมเป็นหนึ่งกับข้า แล้วถือกำเนิดขึ้นไปเป็น fighter ที่แข็งแกร่งที่สุด
เราก็ warp ออกมาเหมือนทุกทีนี่นาแล้วที่นี่มันที่ไหนกันแน่เนี่ย
ทาโกจู
อ๋อ ทาโกสุเกะเอ๊ะการต่อสู้นะสุดท้ายเริ่มไปแล้วพูดจริงเหรอ
ทาโกจู
แบบนี้จะอยู่เฉยไม่ได้แล้วเรารีบไปกันเถอะทาโกสุเกะ
ทาโกจู
ว้าว warp สำเร็จ นานานะพารุโกะผิดพลาดไปซะแล้วค่ะ ปกติไม่เคยมาสายแบบนี้นะ เอ๊ะ หางเหรอ นี่ใช่นักสู้เคมูระแน่เหรอ ดูหน้าขนลุกขึ้นเยอะเลยละค่ะ ตอนนี้นักสู้เคมูระมีพลังชีวิตสามหน่วย ทางด้านนักสู้คาซาเนะมีพลังชีวิตหกหน่วย
เคมุเคมุคงเป็นอะไรไปนะ
เหมือนตอนนี้จะเข้าสู่ turn นักสู้เคมูระค่ะ นักสู้เคมูระ call อาชาสวรรค์เพกาซัสไปช่องกลาง
เคมุเคมุคง
ยิ่งร่างสุดท้ายใกล้สมบูรณ์ พลังของยามิเกโดก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้น มันคงใช้พลังที่ว่าเข้าควบคุมร่างของนายเคมุระอะไรนั่น คุณหนูคนนั้นเจองานช้างเข้าซะแล้ว ที่จริงแล้วจะให้ข้าไปสู้แทนก็ได้นะ เพราะงั้นแล้วคือแบบว่า อ้าว ท่านอาจารย์
นักสู้คาสเนะตอนนี้เหลือพลังชีวิตสองหน่วย
นั่นนะไม่ใช่เคมุเคมุคงตัวจริงหรอก skill ของราชาปฐพีเจ็ดขาวเขาโดนทำงานจากพลังชีวิตหนึ่งหน่วยคืนชีพจาก drop zone ไปช่องขวาเลย
ผู้กลับมายามสนธยา
Draw Charge and draw Call วูฟแมนกัดไปช่องกลาง
ได้เวลาลุยแล้ว
ทุกคนขอร้องล่ะ ให้ฉันยืมพลังเพื่อช่วยเคมุเคมุคงหน่อยนะ ไรคำสั่งของดูลาฮาน
งั้นข้าจะเปิดช่องกลางให้ก่อนแล้วกัน
คุณร่อนกันแดดช่วยหน่อยนะ
อีรูคุม
รีบๆจบสักทีเถอะวูฟแมนกัดโจมตีเคมุเคมุคง
ไม่ได้นะ
ให้ฉันจัดการเอง
ได้โล่แห่งอะคิวลิส ลดทอน damage ลงไปค่ะ
อันที่จริงจะควรโจมตีข้าซะก่อน ถึงจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ fighter ขุนพลเกโดด้านมืดก็ยังได้รับ damage ดังนั้น skill ของข้าจึงทำงาน Life Drain
ถ้าแบบนี้คาซาเนะก็คง
ไม่นะ
อะไรกัน skill ของเขา Twilight คือเมื่อ fighter ได้รับ damage จะสูบพลังชีวิตมาให้หนึ่งหน่วยค่ะ
ไม่ไม่นะ
คาสเนะแพ้ซะแล้ว
ก็ต้องกลายเป็นหินนะสิ
Game end. Winner. Kimura.
ทำยังไงดี แพ้ซะแล้ว
เป็นเรื่องละ
ไปเถอะแจ็ค
อ๋อ
เอาเธอพยายามให้เต็มที่ก็แล้วกันนะ
ตายจริงแม่สาวคนนั้นแพ้แล้วเหรอ สำหรับพวกนั้นก็ถือว่าพยายามได้ดี เพราะเป็นตัวถ่วงเวลาชั้นเลิศ
อย่างน้อย อย่างน้อยก็ต้องช่วยคาซาเนะให้ได้
ไม่ได้นะคุณร่มกันแดด
โย่ โอ้ โอ้ โอ้นี่เจ้าคือ กัปตันแอนเซอร์
ทำไมล่ะ ทำไมคุณแอนเซอร์ถึงได้
ชีวิตนี้ฉันล้มเหลวมาหลายครั้ง แต่ว่า ความล้มเหลว มันย่อมให้บทเรียนกับเรา ห้ามยอมแพ้เพราะเคยล้มเหลวเด็ดขาด เธอจะต้อง try again นะ
เป็นเพราะฉันแท้ๆคุณแอนเซอร์
เจ้านี่หรือว่า อย่างนี้นี่เองราชันเขาตนที่เก้าสินะ ถ้าอย่างนั้น
ฮะ
คุณแอนเซอร์
แม้แต่สายลมก็ไม่อาจล่วงรู้ว่าข้าเป็นใครตัวข้าเองก็ไม่รู้มีเพียงสิ่งเดียวที่รู้ตอนนี้ คือพวกเจ้าต้องพินาศเพื่อท่านยามิเกโด เฮ้ย มาดวลกันการต่อสู้แบบสองต่อหนึ่ง
เยล
แบบสองต่อหนึ่งอย่างนั้นเลย
ไอ้แบบนั้นน่ะมันออกจะดูขี้โกงไปหน่อยละมั้งว่าไหม
ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้
อย่างน้อยๆก็ขอเป็นสองต่อสองเถอะนะ ท่านอาจารย์
バディファイトトリプル ディー。ごひゃくえんスタートデッキでバディファイトを始めよう。新たなカード必殺モンスターが登場だ。ごひゃくえんスタートデッキ大好評発売中。ブシロード。